สวยปุ๊กเด,อเอด้อผู้อยู่รวมนี้ของไอ้เขาบังหน,นึ่งอะนี่หลอกเจ้ของใหญ่ <laughs> ไป<อ>สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู K ่เคมีเดีย ช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เมื่อนี้พาน้องๆมาปุ๊กพักเทียมเนาะพุ่น้องๆไปท่าแล้วเขาไปทีลังไปไปเบิง้งส่วนนี้ไืลังที่เกี่ยวเขาเขาหนาสาําเ็จแล้วประชาชนอยู่เทวนี้ส่วนใหญ่เขาก็ปุ๊กพืชระดูแลเนาะแต่ว่าปีนี้บ่เเ็นร้ายมอญี่ป็นทงนากว้าง ทงนาบ้านยอเสียงปีเนาะก็กว้างพอสมควรปกติในส่วงระยะท้ายเดือน10นี้เขาเจ้าจเริ่มปุกพืชละดูแรงมักทัวเนาะปุกมักทัวปุกมักอึมักแตงมักแตงโมมักแตงลายพวกนี้ทรงขายอยู่จีนสําหรับปี2ปีมานี้บ่ค่อย บบคอย,คยดีสบ้านจึงคอยบบปุกเนาะถ้าเป็นช่วงอะไรเยปกติก็แถวนี้เต็มแท่มักทัวหมดสะออนดีเนาะนะไ้บ่ข้าบชุดเฟืองบบชุดเฟืองเอาเฟืองปะไว้สำหรับปูบพักปูพักเทียมนี้เขาก็ทางสำหรับปูบพักเทียมคือกัน โอ้มีพี่น้องลายพี่น้องลายพระส่วนเขาก็มาปูผ้าเทียมอยู่ถึงนี่ก็มีจุนหนึ่งเขาปูผ้าเทียมเนาะสำหรับกองเขานี่พี่มีน้องๆเขามาปุ๊กมาปุ๊กซวยประมาณวันที่เจ็ดวันที่แปดเดือนสิบนี่ก็ถือว่าเกี่ยวเขาเกือบว่าสำเร็จหมดสำหรับวิถีนี้เนาะแถวนี้บุคคลเฮ็ดนาแสงเฮ็ดนาปีละครั้ง เห็นบอ่อหนี้เขาปุกอย่างหรือโอ้เขาปุกเขาปุกมาแตงอยู่ถึงก็มีชุดหนึ่งพ,พี่น้องเขามาปุกผระเทียมนี่นี่ละส่วนผระเทียมของเขาน้องๆขาจามาปุกซวย เป็นวิธีปุ๊กพักเทียมพักบัวของชาวบ้านแถวนี้มือนี้เป็นมือปุ๊กยลังทีงามมาเคียเค้ยวๆแล้วก็สิมาทายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเป็นทีมงานคีเมเดียแลวน้องสาวนี่ อยู่เหินพู้น้องกับปูบ่เอา horn ไถว่ะพู้น้องนี่ปูแบบไหน,น,อนไเอาไม้ซับอ่ะมื้อนี้พอดีตอนตอนซวยฝนตกก็ดินอ่อนคันเสี้ยวเสี้ยวไม้มาซับเป็นคลุมแล้วก็ซุปส่ยัดใส่ในย่านจันเนาเ,าเขาก็เลยก็เลยเฮ็ดแบบง,าง่าย น้องๆน้องเหี้ยนโมโซบ้านย้อວคมาสวยสู้แบบด่อยนี่พักเทียมสำหรับหัวพักเทียมที่เอามาปุ๊กเห็นเปต้องเลือกเอาแต่หัวงามๆตบนเอาเนะ เลือกเอาเต๊หัวที่บนเอาเนี่ยขอสืบมุมมใดใส่เทนี้วะตัวจุดนี้คงไฟคงเ,วคเทวะว่วน,น,นนี้มื้อนี้มาเริ่มปุ๊กเนาะทำอีดสภาพเป็นอย่างนี้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี้มันจะงอกเลยพวกนี้นะ ต้องซุปแบบนี้บุคคอซุปอย่างอื่นนะเนี่ยซุปอบบน,นี้มันมีมีเต็งมีเต็งน,นี่ซุปเลยต้องซุบให้ทึ่งหลวงโอ้หอนหอนผีลึกเนาะ เอาไม่ทราบนี่คือสิงไงคกนะาคยว่านีเมื่อกี้น้องๆเข้ามามาแต่เฮงแล้วเข้ามาก่อนเข้ามาปุ๊กกอนเนาะเขาปุ๊บลอกหนึ่งเกือบสิหมดเข้ามาทีหลังความจริงทุกปีทุกปีมามา,มาก็แม่นน้องๆพวกนี้มาช่วยมาช่วยปุ๊กแต่เวลากินนี่เขาบม่กิน <S <S 1> <S 1> เออมีแต่เขามาช่วยซื้อ วามห้างของแต่ละแต่ละหัวแต่ละคุมนี้คคประมาณ3นิ้วปะปะประมาณ3นิ้ว<า>อันจึงงาอ้จึงง,งามเนาะันที่ลายมันบ่างามญาติสิ่งกันออกมาล,ลูกมันเอ๋โอ้งาม เฮ้ hey, ยเย้มีเส้นนี่ปลูกเขาอยู่เส้นเลยมีเส้นเนาะเดี๋ยวนี้เอาผักเถียมปลูกไสอยู่ไปเลยะหนึงแล้วก็เอาเอาผักมาปลูกเนาะมาวานไส่เนาะเอาผักนี่มาวานใส่อยู่อยู่ปนครับวานปนครับส่วนผักเถียมแล้วก็วานอ้อมวานอ้อมส่วนผักเถียมแล้วก็ เก็บกินสบายพต้องลงถึนไปซื้อพักซื้อ้อมบ้านหอสบายมีดินกว้างขวาง,วางอเอ็ดจ่อามาจากหลเอามาซิบลายหล่ะ Lock of booklet, sắp nơi sợ chồng bụng nhà. Oh, tippot sợ nay sợ Xe nơi sợ sắp nơi sợ thằng pin sợ sắp nơi thằng sắp nơi luồng nè อภายลังท yeah. <may> ี่ปลูกแล้วปลูกแล้วเอาฝืงนี้ปกสําหรับเทคนิคเทคนิคการป้องกันป้องกันบอหญาขึ้นสูงเนะเอาฝืงนี้มาปกหน้าประมาณประมาณนิ้วหนึ่งปกพอให้ให้ปิดดินให้ปิดญาหมดเนะแล้วก็ป้าไว้บต้องเสียญาอยงก็โอเคอยู่เอบแล้วเฟืองมาป้าไว้แต่ว่า ชาวบ้านอยู่เทียวนี้ส่วนใหญ่เขาบบคอยจงบบคอยจงเฟืองเนาะพลังที่ตีเขาสําเร็จเขาก็จุดเฟืองทิพถ้าเขาสิมาปุ้พัดเทียมพระบัวนี่ก็มาคอเข้าไว้เป็นพิเศษให้เขาจงไว้น้องเห็นยังไทยรู้ <c ười> เอ้ก็เข้ากกองนี่แหละนี่บ้า <c ười> อันงามแท้ท้องไฟทางล่างพุ่นน่ะ <jas> <c ười> ปุ๊กแล้วปุ๊กแล้วเราก็สิเอาเฟืองไปปุ๊กเลยนะวันนี้เนาะเจ้าเฟืองที่เกี่ยมไว้นั้นไปปุ๊กไว้ขันบ่อเฟืองปุ๊กก็ก็ขึ้นคือกัน yelling, แต่ว่าห้าลายโพด เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็เฮ็ดได้หมดสบาย อยู่เหือน้องกับปูบ่พูดเจลผี่กับปูกเนาะปูแบบนี้บ่คือกันเนาะเฟือ <im> งบ่พอแล้วก็ให้เขาไปคนอีเติมยูกก่ไกล่พูดไปซอกเบิ่งของเขาด้วยเขาคือกันบ่ไปเบิ่งสภาพของเขาอยู่ถึงอายเนาะ ไอห,หักไอแพงเพื่นก็พาน้องนูมาปุ๊กโอ้พวกนี้อันตรายไว้โอยทางเทิงพี่แล้วเหรอหน้าไอวะนี่โอ้ของของไอเขานี่วันใหญ่เบิ้งดูโอ้ดีเท่งามเท่งามวะเอ๊ะคันเทียบ ของเขาปูอยู่รูมนี้ของไอ้เขาบ้างหรอนี่โอ้งามวะงามวะตัวใหญ่มดนี่โอ้เยจุนี่มาเของใหญ่เ้ยมาเของใหญ่หมดโอ้สิปุ่มดวะจักโหล เอสิบไบโล <c oughs> สองโลชึ่สามโลปีนึงก็ปุ๊ <c oughs> บบริษัทเขาเข้ามา <c oughs> เอ <c oughs> เอร <c oughs> ลยวไงพันมาให้กูเป็นไหนหนานเนาะ <c oughs> เอาคือเ่าผู้เห็นชาวบ,บ้านเขามาเกี่ยมปุ๊กเที่ยนนี้เขาผุ้เห็นวะ <c oughs> เออ เขาก็สีเฮียอยู่เนาะปูกิ่เอ๊ะขขาปุูกู้หอมอันนี้เลยเอ๊ะาหอมนี้เ็อยมนบกีนี่เอินว่าหอมบัวหอมบัวแด่ ของบัวแดงของพื้นบ้านบาเป็นคงจีเนนหญ่ยเนอเออนี่นนตั้งกันนี่เนาะด้ี้หยจมเนีอันลองนโอ้พี่กอพี่กอทาี่ีเออคือกันนี้นี่คือกันกดดินเดียวกันนี่ไกพ่เผมีนีแล้วก็ยายซ้ำนี่สิวะอันนี้หุ้นหน่อยชื่อนาเออแกหุ้นหน่อยป้าชื่อนหล่ใจมด เอาบบเล่ตัอนี้คือว่ากินโดนใช่ป่าจูนี่นี่เข้าวปุกของข้าวปุกนี่เขาเอาไม้เอาไม้ยหญ่งนี่ซับซับซับบเนี่นี่เนี่ยคุมเคียววะแล้างามแล้วก็ซิมาไทยเท่นั้งกัน กันทางัเอยลูั่นบนหาไปก็ไปยุนาเฮาอีกอยู่ส่วนเฮาอีกไปน้องๆเขามาเพิ่มอีกแล้วคนเลิกเฮียนบำรุงนักเฮียนเก่งก็มีส่วนหนึ่งก็คู่คาวแล้วก็ เขามาตึกอีกป่ะน้องเขาโอ้เขาจ้าเป็นเด็กคำหูหูเบาเฮ็ดเวียกเราเข้ามาเลย,เยจุดนี้เขาคำหูละ่ะสนุกดีไว้น,อนอ้องๆเขาเอาเฟืองมา ะน้องๆเขาไปบำรุงนะเหยียนเก่งคำภูแล้วเรียกเขาก็มาโวยพี่ไปเอายุอส้ตอบ,บพอุพเพเทวะ สำหรับบรรยากาศการพาน้องๆมาปูผ้าเทียมปีนี้เสียให้เบิ่งเพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนติดตามรับส่งวิดีโอของเคมีเดอร์อีกล,ลายมืออีก,ล,ล,าออกล,ลายมือเนาะพเทียมปรุงเราซีพามาเบิ่งอีรอบหนึ่งมือนี้ก็เป็นมือแรกอย่างเกี้ยงอยู่เนาะขอบใจทุกคนเนอบ๊ายบาย